สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ ผมสมปองแหวนเงินตาแหวนตีมือโบราณนะครับ ก่อนอื่นขอฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ ช่องสมปองแหวนเงินตา Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจอยากจะสั่งแหวนทำจากเหรียญรุ่นไหนปีไหนก็ สั่งเข้ามาได้นะครับ ทางเพจ แหวนเงินตาแหวนตีมือโบราณครับ หรือว่าทาง Facebook สมปองแหวนเงินตาแหวนตีมือโบราณ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ทางเบอร์ 0630825181 ครับ สอบถามได้ครับ วันนี้ผมจะทำแหวนจากเหรียญรุ่นไหนปีไหนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
วงนี้ทำจากเหรียญครุฑปี 2517 ครับ ทำได้ตั้งแต่ไซส์ 50 ถึงไซส์ 64 ครับ ราคา 790 ครับ ถ้ารวมส่งแบบโอน 850 รวมส่งแบบเก็บเงินปลายทาง 880 บาทครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดสั่งไปแล้วใส่ไม่พอดีครับ ไปหลวมไปก็ ส่งกลับมาย่อมาขยายได้นะครับ วงนี้ทำจากเหรียญปี 2505 ครับ ตาแผ่นดินทำได้ตั้งแต่ไซส์ 50 จนถึงไซส์ 66 ครับ ราคารวมส่ง แบบโอน 850 บาท รวมส่งแบบปลายทางก็ 880 บาทครับ วงนี้ทำจากเหรียญ 50 สตางค์ปี 2523 ครับ ราคา 790 บาท รวมส่งแบบโอนก็ 850 บาท รวมส่งแบบปลายทางก็ 880 บาทครับ ทำได้ตั้งแต่ไซส์ 47 จนถึงไซส์ 58 ครับ หรือว่าสนใจทำจากเหรียญรุ่นไหนปีไหนก็สั่งเข้ามาได้ทักเข้ามาได้นะครับ ทางเพจทาง Facebook วงนี้ทำจากเหรียญครุฑตรงครับ เหรียญ 5 บาทปี 2525 ทำได้ตั้งแต่ไซส์ 54 จนถึงไซส์ 70 ครับ ราคา 1,990 บาทครับ เป็นเหรียญที่ทำออกมาสวยมากๆเลยครับ วงนี้ทำจากเหรียญที่ระลึกปี 2530 ครับ เป็นเหรียญมหามงคลพระชนมพรรษา 60 ทำออกมาสวยมากๆครับ ราคา 2,490 บาทครับ ทำได้ตั้งแต่ไซส์ 54 ถึงไซส์ 70 ครับ วงนี้ทำจากเหรียญครุฑเฉียงครับ เหรียญ 5 บาทปี 2520 ราคา 1,990 บาทครับ ทำได้ตั้งแต่ไซส์ 54 จนถึงไซส์ 70 ครับ เป็นงานทำมือแท้ๆครับ ขอบคุณมากๆครับ